สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคำทำนายนะคะคำทำนายนะคะ เป็นการอ่านไพ่โดยรวมเนาะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ สิ่งที่คาดหวังนะคะ พลังงานนะคะ แนวคิดข้อคิดนะคะ รวมไปถึงเพื่อความเพลิดเพลินเนาะการมาฟังเรื่องเล่านะคะ สำหรับคอนเทนต์วันนี้ของเรานะคะ เราจะมาในคอนเทนต์นะคะ เขาคนนั้นที่เงียบหายไปเขาต้องการที่จะส่งข้อความหรือว่า บอกกับคุณว่าอย่างไรนะคะ ข้อความจากเขาคนนั้นถึงคุณนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอก สิ่งที่เขาอยากจะพูดกับคุณนะคะ เขาคนนั้นเนาะเดี๋ยวเรามาตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงหน้าเขาคนนั้นนะคะ คนที่คุณยังนึกถึงอยู่ไว้ เขาเงียบหายไป เขาต้องการที่จะบอกอะไรคุณเป็นไหนๆหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับเขาเนาะ เดี๋ยวเรามานึกถึงเขาคนนั้นนะคะ ขอไพ่ได้โปรดชี้แนะนำทางถึงเขาคนนั้นนะคะ ในความรู้สึกของเขา รวมไปถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเขาเพราะอะไรเขาถึงเงียบหายไปนะคะ และสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณมันคืออะไรนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการจะเปิดไพ่นะคะ ทักมาที่เพจนะคะ ยินดีที่จะให้บริการและคำปรึกษานะคะ เขาคนนั้นที่เงียบหายไปนะคะ King of Wands เหมือนตอนนี้นะคะ ที่เขาเงียบหายไปอ่ะเขาคนนั้นก็คือเหมือนว่าจะยุ่งอยู่กับงานเนาะเหมือนเขาจะเป็นคนที่ทำงานที่ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเหมือนว่านะตอนนี้นะคะ สิ่งที่เขาโฟกัสเขามีไอเดียใหม่ๆนะคะ ในการที่จะทำหลายๆอย่างนะคะ มันก็เลยทำให้เขาแบบอาจจะห่างหายจากการติดต่อคุณไปนะคะ ในสิ่งที่เขาคนนั้นเป็นอยู่ณตอนนี้นะคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ ที่สำคัญนะคะ อาจจะเป็นด้วยเพราะว่าถ้าเป็นในเรื่องของงานเนาะด้วยที่แบบบางทีเขาอาจจะมีในการเริ่มต้นทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ มีไอเดียใหม่ๆ มันก็เลยทำให้เขาต้องยุ่งแล้วก็วุ่นวายนะคะ มันทำให้เกิดขาดการติดต่อจากคุณไปนะคะ เนี่ยดูที่ขึ้นมานะคะ เหมือนแบบเป็นไพ่งานนะคะ มันทำให้เขายุ่งอยู่กับงาน การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ในช่วงนี้มันก็เลยทำให้เขาแบบห่างหายจากการติดต่อนะคะ เนี่ยมาดูว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ มันคืออะไรนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือความคิดถึงนะคะ เขาคิดถึงคุณมาก แต่ด้วยงานแล้วก็สิ่งที่เขาเริ่มทำอยู่นะตอนนี้นะคะ มันทำให้ข้อความหรือว่าการติดต่อ กับคุณนะคะ ห่างหายไปนะคะ ถามว่าความคิดถึงของเขาที่มีต่อคุณมากไหม เขาคิดถึงคุณมากนะคะ แล้วก็มั่นคงด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณก่อนหน้านี้นะคะ เขารู้สึกยังไงเขาก็ยังรู้สึกอย่างนั้นคิดถึงมาก แต่ด้วยที่แบบว่ามันมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา โดยเฉพาะน่าจะเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับงานนะคะ ที่เขาต้องเป็นคนจัดการดูแล ควบคุม control โปรเจกต์นี้ควบคุมงานควบคุมธุรกิจเนี้ยมันทำให้ขาดการติดต่อจากคุณ และเขารู้สึกคิดถึงคุณมากนะคะ ความรู้สึกของเขาถึงแม้ว่าจะยุ่งเกี่ยวกับงานนะคะ แต่เขาก็คิดถึงคุณตลอดนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้แบบห่างหายจากการติดต่อคุณนะคะนี่ก็คือในสิ่งที่ไพ่สื่อนะคะ และมองว่านะคะในอีกไม่นานนะคะ หลังจากที่ทุกอย่างมันลงตัวนะคะ เขาจะมีการติดต่อคุณกลับมานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สบายใจได้ในระดับหนึ่งเนาะที่เขาเงียบไปนะคะ ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่มีใครนะคะ แต่เป็นเพราะว่าเขามีการเริ่มทำธุรกิจ เริ่มงานหรือว่าเริ่มอะไรใหม่ๆ ซึ่งเขาจะเป็นคนดูแลควบคุมนะคะ มันทำให้เวลาที่มีให้คุณลดน้อยลงห่างหายจากการติดต่อนะคะ แต่ลึกเขาคิดถึงคุณและมีความมั่นคงต่อคุณเสมอนะคะ ในไม่ช้านะคะ เมื่องานแล้วก็ธุรกิจเขาลงตัวนะคะ เขาจะมีการติดต่อคุณกลับมานะคะ ใช่ค่ะ เนาะความรู้สึกอะไรต่างๆนะคะ เคยมีให้คุณเหมือนเดิมมั่นคง แค่ยุ่งเกี่ยวกับงาน และจะติดต่อคุณกลับมาในไม่ช้านะคะ สิ่งที่ไพ่บอกนะคะ สิ่งที่ข้อความเขาอยากจะบอกคุณก็คือว่าคิดถึงคุณมาก ขอให้เคลียร์อะไรต่างๆ ให้มันลงตัวก่อนนะคะ ในเรื่องของงานในเรื่องของธุรกิจนะคะ แล้วเขาจะติดต่อคุณกลับมานะคะ นะคะ ซึ่งคิดว่าในไม่ช้านี้นะคะ อะไรต่างๆ มันจะจบลงในเรื่องของงานเรื่องของธุรกิจของเขามันจะลงตัว เขาจะติดต่อคุณกลับมานะคะ ก็จะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นข้อความที่เขาจะบอกคุณก็คือในช่วงนี้ยุ่งอยู่กับงานนะ ยุ่งอยู่กับโปรเจกต์นะ ยุ่งอยู่กับธุรกิจนะ ไม่ได้ห่างหายไปไหนเขายังคิดถึงคุณตลอด ความรู้สึกที่มีให้คุณไม่เคยเปลี่ยนยังคงมั่นคงเสมอมานะคะ เมื่อไหร่ที่งานแล้วก็ธุรกิจเขาลงตัว ซึ่งจะเสร็จสิ้นในไม่ช้านี้นะคะ เขาจะติดต่อแล้วก็กลับมาหาคุณเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นการอ่านจากการทำนายไพ่โดยรวมนะคะ